พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปกันต่อกับร้านที่2ครับชื่อว่าร้านกินฉันสิเมี่ยงปลาเผานะครับตั้งอยู่ที่ถนนสาทรซอย1นั่นเองนะครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการต้องมีแน่นอน
ครับ
ไปถึงปุ๊บเนี่ยแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยวอารารัวนะครับรับไปเลยครับส่วนลดค่าอาหาร 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2565 ครับ
เมนูแนะนำของทางร้านนะครับเมนูแรกนะครับเป็นชุดเมี่ยงปลาเผาจะเลือกก็ได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นปลานิลหรือปลาทับทิมก็ได้ฮะเป็นเมนู signature ของทางร้านเผาด้วยเตาอินฟราเรดเนื้อปลาชุ่มฉ่ำหวานละมุนลิ้นทานคู่กับผักสดราดด้วยน้ำจิ้มที่มีทั้งซีฟู้ดและน้ำจิ้มหวานครับเมนูที่2ครับเป็นไก่ทอดสูตรกินฉันสิไก่หมักด้วยเครื่องสมุนไพรทิ้งไว้ข้ามคืนสูตรนี้เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านกรอบหอมแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ 3 เป็นต้มแซ่บกระดูกอ่อนครับสูตรเฉพาะของทางร้านคัดสรรกระดูกอ่อนอย่างดีพริกข้าวคั่วทำสดใหม่ทุกวันทำให้น้ำต้มแซ่บถึงเครื่องหอมพริกคั่วแสบซีดถึงใจเลยละฮะเมนูที่4ครับเป็นส้มตำตีนไก่ขาไก่ที่ต้มจนเปื่อยนุ่มปรุงรสด้วยปลาร้าที่ทำเองสูตรเด็ดของทางร้านปรุงเองทุกขั้นตอนหอมนัวแซ่บซีดถึงใจเลยจ้า เมนูที่5ครับเป็นเมี่ยงหอยแครงหอยแครงสดๆเสิร์ฟคู่กับเส้นหมี่ห่อด้วยผักสดราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มหวานสูตรเด็ดของทางร้านอีกด้วยปิดท้ายด้วยส้มตำไทยหมี่กรอบเป็นตำไทย3รสเสิร์ฟคู่กับหมี่กรอบลงตัวแบบสุดๆเข้ากันสุดๆเลย
แนะนำเลยครับไปลิ้มลองให้ได้กับร้านนี้ครับกินฉันสิเมี่ยงปลาเผา ตั้งอยู่ที่ถนนสาทรซอย1นะครับไปอุดหนุนกันด่วนๆเลยนะครับผมติดตามและติดต่อได้ตามช่องทางนี้เลย
ครับ ครับผม